สำหรับใครที่มีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นแต่อยู่ได้ไม่นานสักพักนึงก็ต้องตกลงมาอีก เรื่องนี้ทาร่าไปได้ยินมาจากในเวิร์กช็อปของครูรุ้งเนาะชื่อเล่นเหนือเส้น 30 วันกับครูรุ้ง แล้วข้างในนั้นคุณครูเขาแชร์ไว้ว่าสาเหตุที่เราขึ้นไปแล้วเราอยู่ได้ไม่นานอ่ะเพราะเราขาดพลังแห่งความซาบซึ้งขอบคุณ หรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า gratitude เนาะมันทำให้เราอยู่ได้ไม่นาน เราขึ้นไปแล้วเราก็แบบเคยชินอยากจะไปต่อไปต่อโดยที่เราไม่ได้หยุดซาบซึ้งขอบคุณเส้นทางที่เราผ่านมาขอบคุณนะจุดที่เรายืนอยู่นะคะครูรุ้งเขาแนะนำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตคุณขึ้นไปนิดๆหน่อยๆนะคะให้เราแวะขอบคุณซาบซึ้งตราตรึงใจอยู่กับประสบการณ์ตรงนั้นดื่มด่ำแล้วขอบคุณทุกอย่างขอบคุณเส้นทางที่พาเรามาถึงจุดนี้ถ้าเราทำแบบนี้มากพอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเขาบอกว่ามันจะเป็นการล็อกเป้านะคะให้เราสามารถอยู่ตรงจุดนั้นได้นานได้ตลอดเราจะไม่ตกลงมาอีกแล้วทาร่าคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากๆนะคะก็เอามาปรับใช้กับตัวเองแล้วก็อยากแชร์กับเพื่อนๆด้วยใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อยากเติบโตในทุกด้านชอบศาสตร์พัฒนาตัวเองในทุกทางในทุกมิติของชีวิตนะคะฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยค่ะ